พี่เห็นผีเสื้อไหมครับ ผีเสื้อเต็มเลย นั่งเชนผีเสื้อเต็มเลยครับ อุ๊ย เอ้ย ผีเสื้อมาอีกแล้ว นั่งจิบโอวัลตินนะคะ ไม่ใช่กาแฟนะคะ <laughs> จิบกา จิบโอวัลตินนะคะ นั่งคิดอยู่นะคะ ว่าจะ ทำอะไร เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยงานเยอะเยอะ นะคะ ในสมองเนี่ยอยากจะ ทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าเวลามันไม่พอนะคะ นี่ เราอยากจะทำนั่นทำนี่ ก็เลยนั่งกินโอวัลตินนะคะ กินโอวัลติน ดื่มโอวัลติน แล้วก็นั่งดูต้นไม้ไป แล้วก็ คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะคะ อืม เชิญดูอันนี้ไม่รู้ ผีเสื้อป่ะ นกไปไหนวะนก นกไปไหนเปล่า ไหนลูก โอ้ ผีเสื้อ ผีเสื้อลูก ผีเสื้อ ผีเสื้อครับ ไปอาบน้ำพี่มิ้นไหมลูก อาบน้ำพี่มิ้นป่ะ อาบน้ำพี่มิ้นไหมครับ อาบน้ำทาแป้งหอมๆมาหาแม่ไหมครับ อาบน้ำทาแป้งหอมๆไหมครับ กินกาแฟ ดื่มกาแฟ ดูต้นไม้ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อไปว่า คิดก่อน คิดก่อน นอนพักสมองนิดนึงนะคะ นั่งจิบโอวัลติน ชิวๆ นั่งคิด อะไรนิดๆหน่อยๆ ไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆ ชอบมาอยู่บ้านสวนนะคะ รู้สึกว่ามันสงบ แล้วก็ไม่วุ่นวายใครดีนะคะ มองรอบๆก็มีแต่ต้นไม้ มีแต่ ต้นไม้หรือว่าแบบต้นไม้ที่เราชอบ แล้วก็บรรยากาศก็ดีนะคะ ไม่ค่อยมีบ้านคนนะคะ ล้อมรอบด้วยเกษตรพอเพียงนะคะ ล้อมรอบบ้านเราก็จะมีที่เขาปลูก ผัก เอ่อ หรือว่าเป็น เกี่ยวกับ โคกหนองนา เป็น เกษตรพอเพียงรอบๆเราก็จะบรรยากาศดีนะคะ บิดขี้เกียจซะหน่อย ยืดเส้นยืดสายซะหน่อย ไป แล้วเราก็จะไปลุยงานต่อ ว่าวันนี้เราจะทำอะไร ไป